โอ้โห หลวงพ่อสองศูนย์สามนี่แน่นอนเลยเนี่ยรหัสชีวิตนี่ แต่มาแค่แผ่เมตตานี่ไปละห้านาทีแล้วนะ ท่องจำได้หมดเลยแต่มานี่จำไม่ทันนะ ไปยี่สิบนาทีแล้ว พรุ่งนี้มาอีกองค์หนึ่งแต่มาว่าสักหนึ่งชั่วโมงนะ แต่ละองค์นี่มีพรสวรรค์กันเยอะ โอเคอ่ะใครที่ไม่เข้ามาก็รีบมานะเราเริ่มเรียนกันแล้วคืนนี้เราเอาแค่อะไรนะ ถอดรหัส ชีวิตห้าช่วงของชีวิต ห้าช่วงของชีวิตจะเป็นยังไง อ่า อันนี้เราดูมาจนถึงอะไรนะสามกายจิตวิญญาณสามเหลี่ยมนะ ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเอ๊ะเราควรเสร็จจากที่นี่ไป เราจะไปเปิดร้านใหม่ หรือว่าจะไปโรงเรียนวสสรุ่นที่ยี่สิบสอง หรือว่าจะไป เข้าวัดเข้าวาหรือว่าจะไปขยายกิจการ เราพอพอพออันนี้ได้ยังพอเห็นละเห็นอะไรนะ เห็นอะไรนะ เห็นแผนคร่าวๆเลยใช่ไหมสามภายในเก้าปีเนี่ยเราเห็นข่าวภายในสามปีหรือว่าภายในเก้าปีเนี่ยเราเตรียมเตรียมคิดแล้วนี่เรากำลังอยู่จุดไหนอยู่เรากำลังถึงขั้นโสดาอยู่สกิทาจะอรหันต์แล้วหรือว่าไง ก็นี่แหละเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สามปีสามปีตอนนี้เราจะวางแผนระยะชีวิตที่แบบว่า ยาวกว่าสามปีอีก สิบปีสิบปีหรือว่ายี่สิบปียี่สิบปี สมมติบางคนเนี่ยใครอายุเลขหกขึ้นละหลักหกขึ้นละยกมือสิ เออเนี่ยคนอายุหลักหกขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเอ๊ะ บั้นปลายชีวิตเราจะไปยังไงดี เหมือนกับหลวงพ่อเสือเนี่ยมาถามอาตมาว่า อาจารย์อาจารย์จะตายยังไงเฮ้ยอาตมาเกาหัวเลยถามอาตมาว่าจะตายยังไงถามอาตมาอาตมาก็เกาหัวจะตอบยังไงว่า อาจารย์จะตายอะไรตายเมื่อไหร่ว่าตายยังไงเราก็ไม่รู้นะอาตมาก็ดูรหัสชีวิตไป บางครั้งเนี่ยคนอายุหกสิบไปเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบแป๊บเดียวนะเก้าสิบเนี่ยต้องเตรียมเลยนะ บางครั้งต้องเตรียมพินัยกรรมไว้ต้องมีสมบัติมีอะไรต้องเตรียมไว้ละต้องต้องมีเวลาเตรียม บางคนนี่กึบกึบไปเลยบางคนก็ไปไม่ได้ไปไม่ไปไม่ได้ไปไปไม่รอดทำไมไปไม่รอดเป็นห่วงกังวลบ้านก็เป็นห่วงรถก็มีเป็นห่วงที่ดินสมบัติเงินทองมีเยอะไปไม่ได้เลยเลยนะ เสียบสายยางเสียบเลยไม่ยอมไปสักทีบางคนโน่นน่ะส่งเข้าโรงพยาบาลน่ะไม่ยอมไปสักทีโน่นน่ะเป็นสิบปีก็มีสิบห้าปีก็มีโอ้ลูกหลานเนี่ยกะว่าจะได้รับมรดกสุดท้ายไม่เหลือเลยเพราะอะไร ไม่ใช่ขายเอาไปให้หมอหมดเลยหมอชมเลยหมอยินดีหมดเลยนะคืออันนั้นน่ะเดี๋ยวดูว่าใครจะมีรหัสที่ว่า สุดท้ายบั้นปลายชีวิตเอาเงินให้หมอหมดเลยหรือว่าเอาให้ลูกให้หลานได้ใช้บ้างหรือว่าหรือว่าให้ลูกหลานไปเอาเองตัวใครตัวมันอ่า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะดูหรือว่าใครอยู่อายุระหว่างยี่สิบกว่าปีมีไหมในนี้ เยอะเลยไหมยี่สิบกว่าอายุยี่สิบกว่ายกมือขึ้นสิเยอะไหมเออหลวงพ่อยกด้วยนะนะอายุยี่สิบนี่ก็โอ้โห ระยะเวลาก็กำลังจะไปไหนคือว่าสิบภาษาจีนว่า十五而学三十而立四十而不惑啊五十知天命啊六十耳顺七十心想事成แปลว่าอะไรนะสิบห้าศึกษาเรียนรู้นะสามสิบอายุอายุสามสิบเนี่ยเสือมาสู้ทุกท่าเลยอายุสี่สิบเริ่มอะไรนะ อ่าซื่อสือผู้หัวเริ่มไม่หลงไม่งมงายละอ่าเริ่มอันนี้ละมั่นคงละห้าสิบจือเทียนมิ่งอ่าอายุห้าสิบนี่จือเทียนมิ่งแปลว่าอะไรเข้าใจชีวิตละอาตมาเหลืออีกสามวัน อาตมาจะเข้าใจชีวิตอาตมาละ อาตมาเลขห้าขึ้นละดีใจเลยวันนี้จะขึ้นเลขห้าละห้าสิบละ จือเทียนมิ่งนี่ว่าเข้าใจชีวิตตัวเองละนะ อายุหกสิบนี่เออซุ่นเออซุ่นแปลว่าอะไรนะ ฮะหูกระทะละหูแบบว่าเออซุ่นซุ่นแปลว่าทะลุปูปงละ คนนินทายินยอคนสรรเสริญเข้าทางซ้ายออกทางขวาคนนินทาเข้าทางซ้ายออกทางขวาเป็นหูกระทะฟังอะไรสังเกตไหมอ่าคุณคุณแม่คุณอะไรเนี่ยที่อยู่เนี่ยฟังแล้วก็เฉยอ่านี่ก็เฉยใครด่าใครชมก็เฉยเอียงไปไม่สนใจละฟังอาตมาพูดก็ไม่ค่อยเข้าใจฟังหลวงพ่อเทศก็ไม่เข้าใจว่าอะไร หูมันเริ่มตึงๆแล้ว คือว่ามันรับไม่ได้ละเพราะว่ามันอะไรนะต้องฟังละใคร ลูกสะใภ้ลูกเขยลูกคนนั้นมานินทามาบนเนี่ยช่างมันเตอะช่างมันเตอะเลยก็ชินไปละนะ โอเคเจ็ดสิบเนี่ยในนี้มีไหมอาตมาว่ารอบนี้ยังไม่มีใครอายุเจ็ดสิบเนี่ยถ้ามองมองมีไหมในนี้มีไหม รู้สึกไม่มีใช่ไหม อ่า ฮะใคร สี่สิบสองอ่ะ อีกสิบสองปีอ่ะเอาอย่างนั้นอีกนานเดียวอายุเจ็ดสิบตอนนั้นรุ่นนี้อ๋อมีสินั่นน่ะป้าคุณป้าเปียกป้าเจี๊ยบป้าอะไรนะป้าป้าว่า อะไรที่มาโน่นน่ะอยู่โรงกวนนั่นน่ะอันนั้นเจ็ดสิบสามละอ่าอันนั้นมา เจ็ดสิบนี่เป็นไงบ้างภาษาจีนว่าซิงเซียงซื่อเฉินหรือว่าอะไรนะ ชี่สือ ซิงเซียงซื่อเฉินว่าอายุเจ็ดสิบเนี่ยคิดอยากจะได้อะไรนะได้หมดเลยอยากกินทุเรียนเดี๋ยวลูกเอาลูกทุเรียนมาให้อยากกินมังคุดก็มังคุดมาให้อยากได้โน่นได้นี่โอ้โหสมัครลูกหลานนี่มีเยอะแหละเอามาให้หมดแต่มาถึงเจ็ดสิบนี่แต่มาก็ไม่กลัวแล้วนะแต่มาคิดว่าลูกหลานแต่มาเต็มบ้านเต็มเมืองนะตอนนั้นอยากได้อะไรอยากสร้างตำหนักนี่ ดีดนิ้วปักเดียวก็โอ้สำเร็จแล้วแต่ตอนนี้ห้าสิบนี่โอ้ยยังไม่ได้ดีดนิ้วตั้งหลายรอบไม่เสร็จสักทีเลยเงี้ย <laughs> เนี่ยเราต้องรอดูอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันแล้วนะ โอเคตอนนี้เราจะเอาไล่ไล่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดีอะนะ เราเปิดไปหน้าหน้าที่ไม่มีหน้านะหน้าอะไรไม่รู้นะอาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะหนังสืออาตมาไม่ได้ทำนะ
ตอนนี้หนู หน้ายี่สิบ ตอนนี้
เพราะว่าอาตมาก็จำหมดแล้วนะอยู่ในสมองอาตมาแล้ว
เนี่ยหนูยังไม่ได้ฟังเลย เนี่ยก็ได้แค่นี้แล้วหนูก็ไปเลย หนูยังไม่รู้เลยใช่ไหม ใช่ยังไม่รู้เลยได้อะไร
ทำให้เป็นห้าช่องนะ
รู้แค่ว่า
ห้าช่อง อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาเรียกว่าห้าช่วงของชีวิตนะ ห้าช่วงของชีวิตนะ ห้าช่วงชีวิต ห้าช่วงของชีวิตห้าช่วงชีวิตห้าช่วงของชีวิตนะ โอเคใครจะยกตัวอย่างตอนนี้เราขอเอามีเวลาเกิดมีวันเวลาปีเดือนวันเวลาด้วยนะขอเวลาเกิดด้วยใครมีเวลาเกิดด้วยยกมือใครที่ยกแล้วห้ามอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยกหลายรอบแล้วยัง สักรอบโอเคโอเคคนใกล้โอ้น้องก็ยกด้วยโอ้อาตมาเดี๋ยวเอานี่ก่อนนะอาตมาจะยกตัวอย่างหนึ่งน้อยสามถึงสี่คนไม่เป็นไรหรอกนะคืนนี้ไม่เสร็จไม่เข้าใจไม่เลิกนะ ไม่เข้าใจไม่เลิกเอาให้เข้าใจคืนนี้เอาแค่ห้าช่องของชีวิตปุ๊บเนี่ยเคลียร์เคลียร์พวกนี้ปุ๊บเนี่ยอ๋อจะเข้าใจเลยว่าเรากำลังอยู่ตรงไหนอยู่อยู่ตรงไหนอยู่อ่า โอเคเอาของคุณแตน รู้สึกคุณแตนนี่ก็หลายรอบเหมือนกันนะอาตมารู้สึกนั่งข้างหน้าเลยนะอาตมาจำชื่อได้เลยเนี่ย อ่าอ่าอะไรนะหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดเท่าไหร่นะแปดสี่ศูนย์ ห้าใช่ไหม ศูนย์ห้าวันที่ วันที่สี่ แล้วก็เวลาเท่าไหร่ แปดโมงเช้าใช่ไหมอ่าสี่สิบนาทีอ่าเนี่ยสมมติเอาเด็กๆนี่สมมติเดี๋ยวนี้เกิดมีนาทีมีอะไรได้สมมติรุ่นคุณป้าคุณแม่เนี่ย มีเหมือนกันนะโอ้คุณแม่ก็มีโอ้แต่ถ้ามีนี่เห็นชัดนะเราเขียนปีลบก่อนหนึ่งเก้าแปดสี่ ศูนย์สี่ศูนย์สี่อะไรต่อ อ่าศูนย์สี่แล้วก็อะไรนะเวลาแปดนาฬิกา สี่สิบนาที ถ้าเกิดถ้าสมมติว่าเกิดเนี่ยอะไรนะตอนเนี้ยทุ่มครึ่งเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ สิบเก้านะอ่าสิบเก้านาฬิกา อ่าสามสิบนาทีอะไรเนี่ยมันเอาเวลาเนี่ยเขาเรียกเวลานี่หนึ่งถึงยี่สิบสามอ่ายี่สิบสามไม่ยี่สิบสี่อ่ะเที่ยงคืนอ่ะ ยี่สิบสี่นะอ่ายี่สิบสี่ไม่ใช่ไม่มียี่สิบสามนะยี่สิบสี่อ่า โอเคไหมเข้าใจไหม เข้าใจเนาะ อ่า โอเค ต่อไปเรามาดูนะอ่าเดี๋ยวจะมาแค่บวกนะเดี๋ยวแป๊บเดียว อ่าอันนี้เป็นระยะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า อ่าเป็นเราเข้า phase one phase two แล้ว phase one จบแล้วนะอ่า step ที่หนึ่งเนี่ยคือว่าอ่าอะไรคอร์สที่หนึ่งจบไปแล้วที่จริงเนี่ยถ้าจะมาจัดคอร์สแรกเนี่ยสอนสองวันก็พอแล้ว สองวันก็พอเนี่ยเอาลบลบเอาลบลบลบ อ่าสอนสอนสอนสองวันนี้ก็จบละถ้าคอร์สคอร์สที่สองนี่ต้องอีกสักสองวันใกล้เป็นสี่วันของเราเนี่ยถ้าจะมาสอนสองวันเนี่ยพวกเราต้องบินหลายรอบนะ ค่าค่าเรียนเนี่ย ถูกกว่าค่าเลยนะตั๋วเครื่องบิน
ทำไมศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ต่างกันฟังทันไหม
บางคนเสียไปแปดพัน
ฟังทันทำไมเดือนเป็นศูนย์สี่คะ
ล้มเลิกตั๋วเครื่องบินจองผิดต้องซื้อใหม่
จีน
วันเมื่อวานนี้มีใครนะคนที่มาจากสวีเดนหน่อยไหม
เดือนจีนเหรอคะ
ลูกจองตั๋วให้วันที่ยี่สิบหกเดือนหน้าเอาตายเลยจะได้อยู่แต่มาอีกเดือนหนึ่งอ่ะเลยเปลี่ยนตั๋วอีกไหม ซื้อมาแปดพัน มาเมื่อวานมีคณะหนึ่งมากันสี่คนจองตั๋ว รอบแรกสี่หมื่นจะบินมาวันที่สิบเจ็ดเอาไปมาถึงเครื่องโดนยกเลิกไปไม่มีใบ ลงทะเบียนไม่มีใบวัคซีนใบเลยปุ๊บ
วันที่เขาก็ไม่เปลี่ยนมาเป็นที่สี่เหมือนเดิมเหรอคะ
เลยจองใหม่บินมาวันที่สิบเก้าอีกสี่หมื่นรวมเป็นแปดหมื่น
ก็นั่นน่ะ
ดูสิค่าเรียนมาไม่รู้ถึงหรือเปล่าเนี่ยแปดหมื่นนะเสียดายนะดูเลยเอาแปดหมื่นทิ้งไปเลยนะอ่า โอเค เรามาดูนะอ่า อันนี้เป็นอะไรนะ ปี นี้เป็น เดือน นี่เป็นวัน นี่เป็นเวลา
เป็นนาที
เวลาอันนี้เป็นนาที อ่านาทีอันนี้เขาเรียกว่าสือเจียนนะเขาเรียกว่าสือเจียนมิสู้ ขั้นที่สองนี่อ่าที่แรกเราว่ารหัสอันนี้สือเจียนมิสู้นี่ว่าการเวลานะเขาเรียกว่าการเวลา อ่าการเวลา การเวลาชีวิตหรือว่าอะไรเนี่ยไม่รู้เราจะการเวลาอะไรเกี่ยวกับเพราะว่ามีเพิ่มเวลาขึ้นมา โอเคเรามาดู อายุเนี่ยนะอายุหนึ่งถึงสิบระหว่างนี้อายุสิบเอ็ดถึงยี่สิบอยู่ระหว่างนี้อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ อันนี้สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบนี่เป็นหกสิบเอ็ดขึ้นไปนะ สิบ สิบเอ็ดขึ้นไป อ่าเราจะเรียกวัยวัยหนึ่งถึงสิบนี่แหละว่าวัยอะไรเนี่ย ฮะวัยเด็กใช่ไหม ใช่ไหมวัยเด็กไหม โอ้ยทารกมันดิ้นอยู่เนี่ยวัยเด็กก็แล้วกันนะ อ่าวัยเด็กนะ อ่าสิบเอ็ดถึงสิบสองเนี่ย วัยรุ่นอ่าวัยรุ่นโอเค วัยรุ่น อ่า วัยรุ่น ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบอ่ะวัย วัยทำงานโอ้โห วัยหัวเรี่ยวหัวตอนะ อ่ะแล้วสี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ วัยกลางคนโอเควัยกลางคน หกสิบเอ็ดอ่ะอย่างกับคุณแม่ ฮะโอ้ยชราตายเลยรู้สึกว่ายังไม่ยอมชรานะ วัยอะไรนะ วัยพักผ่อนโอ้ยวัยเกษียณวัยสวก็แล้วกันอายุสาวอะไรนะ สาวอายุน้อยเออสวก็แล้วนะวัยสวก็แล้วกัน อ่า อ่าสวอ่า โอเคหรือยัง อ่าเนาะ มันเป็นอ่าเป็นวัยเป็นวัยไปอ่าต่อไปเรามาดูเมื่อกี้ยังไม่ได้เริ่มนะบางคนนี่ใจร้อนน่าดูเลยโอ้โหอาตมายังไม่ทันสอนอาจารย์ เนี่ยเรียนมาตั้งครึ่งวันสองวันนะยังไม่รู้จะไปทางไหนเลยเนี่ยอาจารย์ยังไม่เข้าใจเลยโอ้โหอาตมาว่าใจเย็นๆยังเรียนไม่จบนะใครจะแบบอยากจะกระโดดนะดูบางคนนี่ใจร้อนพวกที่ใจร้อนนี่จะเป็น ไอ คิว เจ็ดนะ อาจารย์อย่าพูดเรื่องเยอะเอาตรงๆมาเลยไม่ต้องไปพูดอ้อมไปบางครั้งเนี่ยไม่เป็นไรที่จริงนะเราเรียนช้าๆเนี่ยได้พาเล่มงามนะบางทีอาตมาสอนเนี่ยอาตมาสอนสองวันก็จบได้นะ บางทีสามวันก็จบได้เหมือนกันแต่บางทีสอนจบไปปุ๊บไม่รู้เข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้แต่อย่างกับพวกเราอยู่กันหลายๆคนเนี่ยมาเรียนกันเนี่ยปุ๊บมันมีตัวอย่างเยอะขึ้นนะการมีตัวอย่างเยอะขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ experience หรือว่าอะไร ex อะไร นะ experience นะมันมีตัวอย่างหลายๆคนปุ๊บเนี่ยแต่ละตัวอย่างเนี่ยปุ๊บมันเป็นการที่ว่าเอ๊ะเรากลับไปเนี่ยเราเห็นคนนี้เป็นงี้คนนั้นเป็นงี้โอ้โหเรามีประสบการณ์เยอะเลยเราจะได้เซฟเยอะเพราะไม่งั้นนะมีแค่คนเดียวสองคนอาตมาเคยสอนเหมือนกันสองคนสามคนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยสอนบ่อยมากนะสอนคนไม่เยอะแต่สอนไปปั๊บรู้สึกว่าผลผลตอบรับมันน้อยมากไม่ค่อยดีเท่าสอนเยอะๆอย่างนี้นะ โอเค ต่อไปเรามาเอามาบวกกันเลย ทีนี้จะขั้น advance แล้วนะบางคนถามว่าอาจารย์ตัวนี้เลขมาจากไหนเมื่อเช้านี้เห็นใครนะนั่งตรงนี้อ้าวไม่อยู่ละ เลิกเรียนสงสัยนั่งไปเรียนออนไลน์อยู่นู่นไม่รู้น่าจะเปิดดูไม่รู้อ่าหนึ่งบวกเก้าบวกแปดบวกสี่ได้เท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองใช่ไหมเราดูเห็นไหมยี่สิบสองเนี่ยเห็นไหมอ่ายี่สิบสอง อืมยี่สิบสองโอเค ยี่เราตอนนี้เรากระโดดแล้วนะยี่สิบสองบวกห้าได้เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้อะไร สามสิบ สามเอ็ดสิ อ่าสามเอ็ด สามเอ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่ สามสิบเก้า สามเก้าบวกสี่ได้อะไร สี่สิบสาม อ่า โอเคตอนนี้สี่บวกสามได้เท่าไหร่ ได้เจ็ดใช่ไหม อ่า อ่าสามบวกเก้าได้เท่าไหร่ สิบสอง เป็นเท่าไหร่สาม สามบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ สี่ สองบวกเจ็ด เก้า สองบวกสองได้เท่าไหร่ อ่าตอนนี้ไอ้เลขตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราจะไม่ค่อยคุยกันละ เราจะมาเจาะจงโฟกัสตรงไหน เลขตัวสีแดงๆข้างล่างเนี่ยที่เราเขียนข้างล่างพอดีเมื่อกี้น่าจะบอกให้พี่เหลืองแยกสีด้วยพอดีเขาไม่ได้แยกก็ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวเขาเขียนไว้แล้วโอเคเราดูปีละ ยี่สิบสอง ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ สามสิบ สามสิบบวกแปด สามสิบแปด สามแปดบวกสี่ สี่สิบสอง โอเคสี่บวกสองได้เท่าไหร่ หก สามบวกแปดได้เท่าไหร่ อ่าสามบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ สาม สองบวกหกได้ได้ แปด สองบวกสองได้ สี่ อ่ะให้พวกเราทำออกมานะถ้าใครทำไม่เป็นก็ให้มองดูตรงนี้อ่าแล้วก็มาบวกเติมเติมอะไรนะ เติมเวลานาทีเราไปหน่อยหนึ่งว่าเราบวกถูกไม่ถูกนะให้เวลาสองนาที ฮะถ้าไม่มีเวลา หากอะไรนะมันมีเพลงนะ หากมีเวลาขอสักสองคำดีไหมถ้าไม่มีอะไรมาไม่บอกก็ได้สักทีอะไรนะ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเพลงมันก็บอกเลยนะเพลงอะไรนะ แต่มาก็จำเพลงไม่ได้นะหากมีเวลานะไม่มีเวลาก็เวลาเราผ่านไปยังเนี่ยวัยเนี่ยวัยรุ่นวัยอะไรเนี่ยผ่านไปยัง ใครไม่มีเวลาก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วมันเป็นอะไรนะ มันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้ว เราไม่ต้องเอาก็ได้ เราเอาตรงไหนปัจจุบันเนี่ยวันปัจจุบันเนี่ยก็พอละ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเราก็เอามาถึงตรงนี้ก็พอละถึงถึงอะไรนะถึงวันตรงนี้ก็พอ เข้าใจไหมเอาเขียนแบบข้างบนนี่เลยแต่ถ้ามีเวลาก็ใส่เวลาไปด้วยเราจะแอบแอบดูอดีตแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อก่อนเราเป็นยังไงบ้างเราจะแอบดูหน่อยว่าเวลาเราเป็นยังไงบ้าง ยามตอนเราเด็กๆบางคนยังจำได้บางคนก็จำไม่ได้แล้วนะ แต่อาตมาเนี่ยยังจำได้นะจนประมาณน่าจะห้าเจ็ดขวบนี่อาตมายังจำได้เลยนะ อาตมาโรงเรียนหนีโรงเรียนครูมาฉีดยา อาตมาเห็นรถตู้สีแดงๆกากบาทแดงรถโรงพยาบาลมาตรวจยาฉีดวัคซีนอะไรปุ๊บอาตมาวิ่งหนีเลยไม่เรียนเลยวันนั้นนะกลัวเข็มไม่ใช่ไหม สุดท้ายก็หนีไม่รอดเหมือนกันสุดท้ายก็ต้องโดนฉีดเหมือนกัน โดนจับมาฉีดเหมือนกันนะ โอเคให้เขียนของตัวเองเลยอ่าแล้วก็ขอพี่เลี้ยงช่วยดูหน่อยที่ว่าทำถูกไม่ถูกนะ อืม อ่าคนที่เกิดเที่ยงคืนสี่สิบนาทีนี่เป็นเวลาไหนดีอ่ะ น่าจะใครเมื่อกี้ใครว่ายี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่จุดเท่าไหร่นะ
ไม่ค่ะต้องเป็นศูนย์ศูนย์นะคะ
อ๋อศูนย์ศูนย์นะอ่า ศูนย์ศูนย์จุดเท่าไหร่สี่สิบ อ่า ศูนย์ศูนย์จุดสี่สิบ อ่าเดี๋ยวจะให้มาขึ้นนะใครเขียนเสร็จแล้วเราเราคุยของคุณแตนเสร็จแล้วเราจะให้มาขึ้นใครขึ้นมาไวก็ได้ไวนะบอกกันนะ อ่าเหลือหนึ่งนาที แหมง่ายน่าดูเลยแอบแอบมองตรงนี้ก็ได้นะไม่ต้องนี่นะ อันไหนฮะ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่นี่มาจากไหนอ้าวหลวงพ่อเราจะเรียนจบกันแล้วนะเนี่ย ตายเลย อันนี้เป็นปีคศนี่เป็นปีจีนไงฮะอ่าจะลั่นลงการมาประมาณอะไรนะ หนึ่งเดือนอ่าไม่งั้นก็ศูนย์สี่ศูนย์สี่ไม่ใช่อันนี้ศูนย์สี่เราวันที่สิบหกเก้าสิบหกไม่ใช่มันต้องไปเปิดปฏิทินจีนครับ โอ้สอนตั้งแต่วันแรกแล้วหลวงพ่อยังมึนอยู่เลยใครเป็นศิษย์หลวงพี่ ขอให้ไปดูหลวงพ่อหน่อยหลวงพ่อก็จะมีวันอะไรของหลวงพ่อด้วยนะฮะมีด้วย แจ็คแจ็ค ได้ได้ตารางเก้าชีวิตหรือยังให้ให้ให้ไปขอที่คุณคุณกระว่าวก็ได้เดี๋ยวมานั่งเตรียมปริ้นเลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเรียนเก้าชีวิตแล้วนะ ถ้าปริ้นไม่ได้ใบประกาศที่อยู่นั่นต้องปริ้นแล้วแจกคืนนี้เลยเดี๋ยวไปให้ทำกันบ้าน ข้างบนกระดานนี่ใครยังตกรายชื่อบ้างมีไหมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องชื่อปริ้นนะนะ อ่าปริ้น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 อะไรนะปริ้นตารางขึ้นเก้าชีวิตให้ อ่าเดี๋ยวให้มาเขียนตรงนี้ก็ได้นะ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะ อ่า เดี๋ยวคุณเกตคุณเกตเอา ชื่อลูกศิษย์เราสองคนลูกศิษย์ใหม่นะ มาเขียนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปริ้นขึ้นเก้าชีวิตให้ เสร็จหรือยัง อะไรนะ ห้าสิบห้านาฬิกา อ๋อบ่ายสามโมงเหรอบ่ายสามโมงก็สิบห้านาฬิกากี่นาที เจ็ดนาทีแล้วก็ใส่ศูนย์เจ็ดอ่า ต้องเอาเป็นตัวเลขนั้นหลังถ้าสิบสองก็สิบ สิบเอ็ดโมงเออสิบบ่ายโมงก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอเคเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จอ่ะทำไมช้าจังเลยเนี่ยให้เวลาสามสิบวินาทีนะเราจะอธิบายละอ่าเดี๋ยวค่อยฟังใครมีเลขคล้ายๆของคุณแตนแล้วก็ฟังไปก่อนอ่าใครไม่คล้ายแล้วก็ฟังไปเหมือนกัน
จำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำ
ไม่ต้องห่วงเลย เราสองคนมีพี่เลี้ยงประกบซ้ายขวาเลย รับรองได้ ไอคิวเจ็ด เราเข้าใจไหมเข้าใจแล้วนะโอเคเดี๋ยวจะอธิบาย โอเคอ่ะเหลือห้าวินาที ใครเสร็จแล้วยกมือสิ โอ้โหเกินครึ่งละเกินครึ่งละอ่าใครไม่เสร็จพี่เลี้ยงรู้สึกอะโต๊ะข้างในนี่จะช้ากว่าเพื่อนเลยเนี่ยนั่งใกล้เนี่ย ใกล้เกลือกินเกลือใกล้ด่างกินด่างเนี่ย อ้าวหมดเวลาละใครที่เขียนไม่เสร็จก็ พี่เลี้ยงยกมือหน่อยให้พี่เลี้ยงค้างไว้ก็ได้พี่เลี้ยงไปประกบเลยแล้วพี่เลี้ยงค่อยช่วยตรวจหน่อยที่ว่าเขาบวกกันถูกไหมอ่าไม่ใช่บวกไปเลยนะอ่า อะไรนะแปดบวกสี่สิบไปเลยนะได้อันนี้เลยไม่ได้ต้องบวกกันเป็นนะหนึ่งท่อนเลยนะ โอเคเราว่า เนี่ยภายในห้าวัยเนี่ยห้าช่วงของชีวิตเนี่ยชีวิตไหนสำคัญที่สุด อ่านี่ว่าอะไรนะทุกชีวิตสำคัญที่สุด อ่าช่วงชีวิตอ่าช่วงชีวิตไหนสำคัญที่สุด อ่ามีใครแว่วๆมาตรงไหนอ่ะช่วงไหน คนไหนว่าช่วงทำงานอ๋อโน่นนะช่วงทำงาน เฮ้ย อ่ะเสียงเบาๆหน่อยนะใครเดี๋ยวนะอ่าช่วงทำงานคือวัยวัยทำงานนี่นะอายุยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ มีไหมใครว่าช่วงไหนสำคัญ อ่าอันนี้วัยเด็กวัยเด็กนี่ก็คือว่าอายุหนึ่งถึงสิบ อ่ามีอีกไหมมีอีกไหม อ่ามีคนว่าวัยกลางคนโอ้วัยกลางคนใครคนไหนเมื่อกี้เสียงไม่เอามาจากไหน อ๋อหลวงพ่อหลวงพ่อ อ๋อวัยกลางคนโอ้โหพ่อหลวงพ่ออยู่วัยนี้พอดีแล้วสำคัญมากๆเลย <laughs> มีอีกไหมมีอีกไหม ฮะ วัยสวโอ้โหอันนี้มาวัยสวพออายุหกสิบไปแล้ว เลี้ยงยากเพราะว่าเลี้ยงยาก อ่ะยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกใบหนึ่งไม่มีใครทักเลย ใบไหนใบไหน คนไหนอ๋อโน่นโน่นวัยรุ่นโอเคมีส่วนร่วมเอ๊ะ วัยรุ่นมีแล้วนี่อ่าวัยรุ่นโอเค อ้าวงั้นก็ครบหมดแล้วเนี่ยทุกวัยเลย อ่าเดี๋ยวอาตมาจะมาเฉลยละ อ่าให้เสียงเบาหน่อยนะเพราะว่าถ้าเสียงดังอาตมาก็จะ เอ่อต้องใช้พลังเยอะหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวไมค์ตอนเย็นๆเนี่ยบางครั้งชาวบ้านรอบๆเนี่ยเขาเป็นทำแรงงานทำก่อสร้างประมาณว่าสองทุ่มเนี่ยเขาจะหลับละอาตมาใช้ไมค์ดังเกินไปเดี๋ยวก็ก้อนอิฐบินมานะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ ฉันไม่เคยร้องเพลงบ้างสักเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกและเพลงสุดท้ายของชีวิตของฉันอะไรนะกระท่อมกระถางดอกไม้บินข้ามหลังคาตกลงมากลางวงพอฉันพอดีนะแล้วก้อนไม้ก้อนดินและเสียงด่าเลิกว่าเมื่อไหร่จะดูเวลาก็ปาไปสองทุ่มแล้วเมื่อไหร่จะเลิกกันสักที เดี๋ยวโดนโดนมาไม่ไหวนะโอเคอาตมาจะแข่งเสียงแข่งอาตมานะ เดี๋ยววันว่างเดี๋ยวพรุ่งนี้จะร้องเพลงอีกเพลงให้ฟังเป็นเพลงอะไรอาตมาชอบมากเลยนะ ถนอมหัดเล่นดนตรีเพราะมีใจรักในเสียงเพลง อ่ะไปถึงไหนละอ่ะกลับมากลับมา อาตมาเฉลยแล้ว ห้าช่วงของชีวิตนี่วัยไหนสำคัญที่สุด วัย ทำงานวัยทำงาน ทำไมถึงวัยทำงานเพราะว่า สังเกตไหมอ่าเราเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าอะไรเนี่ยใครที่ยังอยู่ระหว่างยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ย เป็นยังไงบ้างเป็นวัยคือว่าหัวเรี่ยวหัวต่อเป็นวัยที่เอ่อทำไมอายุสิบแปดไปป๊อบเห็นไหมคือว่าเด็กที่อายุสิบแปดแล้วพ่อแม่คุมได้ไหม ไม่ได้ละบางทีเขาเป็นอะไรนะบรรลุนิติภาวะละไม่แน่อาจจะไม่ใช่ลูกเราละเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรเขามีความคิดรู้จักอะไรละนะอันนี้เป็นวัยที่สำคัญที่สุดเลยระหว่างยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ เป็นวัยที่อะไรบางคนเนี่ยเขาว่าถ้าสี่สิบนะ โอ้โหอายุสี่สิบยังเป็นมาล่องก้องแกงมาล่องงองแงงต้องแตงต้องแตงต้องแตงอะไรเนี่ยเสร็จเลยจบเลย งานก็ไม่แต่งบวชก็ไม่บวชหรือว่าบ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มีอะไรไม่มีสักอย่างแสดงว่า โอ้โห มันมาเกินเกินจะเกินขึ้นชีวิตละไม่ได้แล้วนะใครที่อายุสี่สิบต้องเริ่มละเริ่มมีบ้านมีครอบครัวสร้างฐานะอะไรต้องมั่นคง นี่แหละถ้าคนเกินสี่สิบไปเนี่ย เราอย่าไปเอาเลยนะแสดงว่าคนเนี่ยไม่มีหลักไม่มีฐานไม่มีมั่นคงสี่สิบไปเนี่ยต้องมั่นคงละ โอเคไหม โอเคอายุสี่สิบเนี่ยเพราะว่าทำไมเราตอนตอนเราเรียนวันแรกเนี่ยตั้งแต่ วันแรกจนถึงเย็นนี้เราจะเห็นไหมเราจะดูแค่ตั้งไหน ตั้งแต่อายุระหว่างในยี่สิบเอ็ดไปทำไมยี่สิบเอ็ดไปดูสิพวกที่พวกเราที่มันนั่งอยู่เนี่ยไม่มีใครอายุสิบแปด สิบเก้ามีไหมเนี่ย ฮะมีไหมในนี้มีไหม ยังไม่มีเนี่ยนะรุ่นก่อนๆยังมีอยู่ แต่รู้สึกว่าเอ๊ะ น้องอะไรนะ ลูกสาวคุณปูหลานสาวคุณปูเนี่ยเท่าไหร่ น้อยสุดไหม เท่าไหร่ ยี่สิบสี่อันนั้นก็เกินไปละแก่แล้วยี่สิบสี่เนี่ยนะ นึกว่าอายุสิบเก้าอยู่นะไม่ใช่ยี่สิบสี่นี่แก่ละ ผ่านไปละ นี่เราจะเอาอะไรนะ เอาช่วงอะไรนะราชชีวิตเราเลยก็อยู่ระหว่างนี้ เข้าใจไหมช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่สุด โอเคต่อไปตอนนี้เราจะไปแอบดูของคุณแต่ละ หรือว่าใครที่มีเวลาเนี่ยมีตัวเลขเหมือนคุณแต่ก็ฟังด้วยนะเราจะไปดูแอบดูตอนเย็นๆในตอนเย็นๆมาตอนเด็กๆของคุณแต่เป็นยังไงบ้าง อ่ะใครมีเลขเจ็ดบ้าง อ่าหรือว่าเลขหกด้วยตอนเด็กๆขึ้น อืม อ่าหนึ่งคนสองคนอ่ะมีแค่สองคนนะ ไม่มีเวลาเลย หากมีเวลาบอกสองคำดีไหมเออไม่มีเวลาก็อาตมาไม่รู้จะพูดไงก็ไม่เป็นไรก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเลยนะ อ่ะเจ็ดอ่า อ่าเรามาดูเลขเจ็ดว่าดูเลขหกก่อนนี้เลขเจ็ดก่อนดีกว่านะเรามาดูของเนี่ยไหมเลขแปดตัวเนี่ยเห็นไหม มีเลขเจ็ดไหม จนถึงเลยไม่มีเลขเจ็ดสักตัวเลย อ่าปีข้างล่างนี่มีเลขเจ็ดไหม ก็ไม่มีสักตัวเลยอ่า แสดงว่าเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้เห็นไหม อืมเราว่าอะไรนะคุณแต่เนี่ยตอนสมัยเด็กนี่ขยันเรียนว่าขี้เกียจเรียน อ่ะทำไมรู้ว่าขี้เกียจเรียนนะ เออเพราะเราก็มีใช่ไหมเออนี่ อ่าเราต้องดูด้วยหนึ่งถ้าเลขเจ็ดออกตรงนี้นะไม่ใช่ขี้เกียจเรียนนะเป็นคนขี้สงสัย อ่าเฮ้ยอันนั้นทำไมหัวโล้นๆน่ะทำไมนุ่งเสื้อไม่เหมือนฉันน่ะอ่าถามแม่เฮ้ยนั่นเขาเรียกว่าพระเจอพระเราต้องยกมือไหว้ทำไมต้องทำไมต้องยกมือไหว้ด้วยอ่าคือว่ามันชอบถามอ่ะ ใช่ไหม อ่าเป็นคนเป็นเด็กชอบถามเจอนั้นเอ๊ะทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อ่าทำไม อะไรนะไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนทำไมทำไมอ่าเป็นไหมชอบชอบถามไหม คนแก่เลยเฮ้ยไปรู้เรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่ใช่ถามสงสัยอยู่นั่นแหละ บางครั้งอ่า เราสงสัยเราก็ถามเพราะว่าถ้าถ้าเลขเจ็ดช่วงระยะแรกเนี่ยอาจจะเป็นระยะต่ำๆคือเราวงระแวงขี้สงสัยเจอแล้วก็ถาม ทำไมเนี่ยอาจารย์นี่ทำไมมีนิ้ว